อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ คอนเฟิร์มพรีเมียร์ลีกแถลงยืนยันว่าฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่เหลืออยู่จะกลับมาลงแข่งในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้ ในช่วงก่อนหน้านี้ทาง The Telegraph และก็ บี บี ซี ได้รายงานตรงกันว่าพรีเมียร์ลีกวางโปรแกรมกลับมาเตะในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน โดยเริ่มจาก สอง คู่ในเกมตกค้างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลและก็แอสตันวิลล่าพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด จนล่าสุดทางพรีเมียร์ลีกประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าศึกพรีเมียร์ลีกจะกลับมาแข่งในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้อย่างแน่นอน โดยที่ต้องได้ไฟเขียวในเรื่องมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยอย่างเต็มที่ ซึ่งโปรแกรม สอง คู่แรกในวันพุธที่ สิบเจ็ด มิถุนายน จะเป็นเกมตกค้างระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลและก็แอสตันวิลล่าพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด จากนั้นโปรแกรมที่เหลือก็เดินหน้าอย่างเต็มพิกัด เริ่มตั้งแต่คืนวันศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไป โดยจะเป็นการแข่งแบบปิดสนามไม่ให้แฟนบอลเข้าชม ขณะที่เวลาในการแข่งขันในแต่ละวันกำหนดเอาไว้แล้วดังนี้ ในวันศุกร์จะเริ่มต้นตั้งแต่ สองทุ่ม วันเสาร์เริ่มตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่ง วันอาทิตย์เริ่มตั้งแต่เวลาเที่ยงตรง ส่วนวันจันทร์เริ่มตั้งแต่เวลา สองทุ่ม ในส่วนเกมกลางสัปดาห์นั้น ทั้งวันอังคาร วันพุธ และก็วันพฤหัสบดีจะเริ่มในเวลาเดียวกันก็คือ สิบแปดนาฬิกาตรง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่มูลค่า หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปีรั้งอังเกลโกเมสอยู่กับปีศาจแดงต่อ รายงานจาก The Telegraph ได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะยื่นสัญญาฉบับใหม่ค่าจ้าง หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปี หรือว่าตกสัปดาห์ละ สามหมื่น ปอนด์ เพื่อล่อใจให้อังเกลโกเมสนั้นยอมต่อสัญญากับทีมต่อไป อังเกลโกเมสวัย สิบเก้า ปีกำลังจะหมดสัญญากับปีศาจแดงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้และในช่วงก่อนหน้านี้ตัวนักเตะเคยปฏิเสธข้อเสนอมูลค่า สองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยยื่นข้อเสนอให้เขาพิจารณาในช่วงเดือนมกราคม จนล่าสุดมีการเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมยื่นค่าเหนื่อยกว่า สามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งมาพร้อมกับโบนัสในการลงสนาม ประตูที่ทำได้และก็การคว้าแชมป์ด้วย ทั้งนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังว่าจะโน้มน้าวใจนักเตะได้ด้วยการอัพค่าเหนื่อย แบบเดียวกับที่รั้งตัวตาฮิตชองเอาไว้ได้ถึงแม้ว่าในรายของตาฮิตชองนั้นเกือบจะย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์มิลานเต็มแก่แล้วก็ตาม สำหรับอังเกลโกเมสนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ทางโอเลกุน่าโซชาชื่นชอบอย่างมาก และก็มองว่าเขาเป็นหนึ่งในดาวรุ่งคนสำคัญของสโมสรด้วย สกอตต์แม็กโทมิเนออกมาชมพอล ป็อกบา คือหนึ่งในนักเตะที่เป็นแรงบันดาลใจของเขา สกอตต์แม็กโทมิเนที่ปัจจุบันสถาปนาตัวเองกลายเป็นหนึ่งในกองกลางคนสำคัญของปีศาจแดงไปแล้วได้ออกมาพูดถึงพอล ป็อกบาหลังจากที่ป็อกบานั้นมีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางสกอตต์แม็กโทมิเนได้พูดถึงพอล ป็อกบาเอาไว้ว่า พอล ป็อกบามีร่างกายที่แข็งแกร่ง และก็มีความเร็วที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก ซึ่งเขาได้แสดงให้เห็นแล้วในช่วงฟุตบอลโลกกับทีมชาติฝรั่งเศสเมื่อปี สองพันสิบ แปด เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นแรงบันดาลใจของผม เขามีพลังงานมากมายที่ขับเคลื่อนไปทั่ว และเป็นนักเตะที่มีความอันตรายในทุกจังหวะในแดนกลางด้วย สำหรับพอล ป็อกบาเตรียมกลับมาลงสนามช่วยปีศาจแดงอีกครั้งหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บแล้ว และแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนก็หวังว่าป็อกบากับทางบรูโน่ เฟร์นันเดสจะประสานงานกันได้อย่างดี และก็ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกลับไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในฤดูกาลหน้า สองตำนานวงการลูกหนังเยอรมันออกมามั่นใจว่าจาดอนซันโชดีพอจะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ลิเวอร์พูลแต่ก็ได้ออกมาเตือนว่าในตอนนี้อยู่ดอร์ทมุนด์ต่อจะดีกว่า โดยคนแรกอย่างพอลแลมเบิร์ตอดีตสตาร์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ออกมาพูดถึงจาดอนซันโชเอาไว้ว่า ผมเชื่อว่าจาดอนซันโชรู้ดีว่าการเลือกเซ็นสัญญากับทีมที่ช่วยยกระดับฝีเท้าของตัวเองได้อย่างเต็มที่ คือสิ่งที่เขาต้องพิจารณาหากว่าจะย้ายจากดอร์ทมุนด์จริงๆ แต่อย่างไรก็ตามนั้นในทีมปัจจุบันของเขาก็ยิ่งใหญ่มากพออยู่แล้วนะ ทั้งโครงสร้างสโมสร โปรเจกต์ในอนาคต และก็การสนับสนุนจากแฟนบอล ซึ่งตัวผมเองมองไม่เห็นเหตุผลอะไรที่ทำให้ซานโชจำเป็นต้องย้ายออกจากดอร์ทมุนด์ในตอนนี้จริงๆ ทางด้านสเตฟเฟนฟลอยด์ตำนานทีมชาติเยอรมันได้พูดถึงประเด็นของจาดอนซานโชเอาไว้ว่า ผมมั่นใจว่าจาดอนซันโชดีพอจะเล่นให้กับทีมอย่างลิเวอร์พูลหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าเขาเหมาะกับดอร์ทมุนด์มากกว่านะ เขามีเพื่อนร่วมทีมอย่างเออร์ลิง เบราท์ฮาลันด์ จูเลียนบรันต์หรือว่าเอมเรชาน ซึ่งแต่ละคนนั้นจะสามารถช่วยให้เขายกระดับฝีเท้าขึ้นได้อย่างแน่นอน และเขาควรจะมองเคสของลูก้าโยวิชที่ย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดในสเปนเมื่อช่วงปีก่อนเป็นตัวอย่างด้วย ในตอนนี้เขาอยู่กับดอร์ทมุนด์เขาก็ได้ค่าเหนื่อยที่เพียงพออยู่แล้วแถมมีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นผมคิดว่าเขาไม่ควรย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าลิเวอร์พูลตามข่าวลือนั้นด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา